นี่ทำงานไหมครับ
ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน
ถ้าแรกเริ่มเลยก็เสียภาษีครับ เป็นที่ดินว่างเปล่า อยากหาอะไรทำที่มันสามารถลดภาษีได้ครับ
โอ้หนักมากครับ
เหงื่อที่ไหลเป็นเพราะอากาศมันร้อน
เดี๋ยวเราจะวางท่อ ท่อเมนนะครับยาวไปนะครับประมาณสักดูจากสายตาแล้วประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับแปลงนี้จะไม่มีไฟนะครับเราใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ช่างก็กำลังประกอบโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ ต่อท่อเมนให้ก่อนนะครับ ท่อเนี่ยฮะเราจะใช้ มาตรฐานต่ำสุดนะครับเราจะใช้ แปดจุดห้า นะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ ใช้ แปดจุดห้า ก็คือ ค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับเพราะเราจะไม่ใช้ของ เอ่อที่ถูกกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่า มันจะเวลาเดินมันจะมีปัญหานะครับใช้งานจะมีปัญหาก็เลยใช้เป็นท่อมาตรฐานหน่อยนะครับ แต่เขาจะมีหัวบาน หัวเขาจะบานฝั่งหนึ่งเห็นไหมฮะ หัวจะบานฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะวาง ยาวไปนู่นเลยนะครับกับต้นแรก บางบางแปลง ถ้าแปลงใหญ่เราจะใช้ท่อสามนิ้วนะครับแต่แปลงนี้ มันประมาณแค่สองไร่เองนะครับเราก็เลยใช้ ท่อสองนิ้วเป็นเมนนะครับ อันนี้ทดลองปั๊มนะครับ น้ำแรงใช้ได้เลยนะครับ ไม่น้อยหน้าไฟฟ้าเลย แต่น้ำรู้สึกว่าจะเป็น เป็นนมเลยนะฮะ แรง ใช้ได้ โอเค ต่อท่อมาบอลวาล์วอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับสำคัญเลยนะครับเพราะน้ำเนี่ย เป็นโอวัลตินเลย นะฮะท่อจะตันบ่อยเราก็เลยต้องกรองทรายนิดนึงกรองทรายนี้ต้องต้องมาถอดบ่อยพอสมควรนะครับ ก็มันจะมีลูกศรนะฮะ นะครับลูกศร ชี้ไปทางนี้นะครับ โอเค สำคัญนะครับกรองทรายบางคน บางที่เนี่ย ไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าจะใช้แล้วก็จะดีกว่า การอัดกาวก็สำคัญนะครับ อย่าหวงกาวนะครับเพราะว่าน้ำมันแรง ตั้งขึ้นประมาณนี้ครับประมาณสัก แปดสิบหรือเมตรหนึ่งนะครับเพราะเพื่อป้องกันน้ำย้อนไหลย้อนกลับได้ด้วยนะครับ
เป็นไงนะครับหัวหน้า
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือสองแถวนี้จะปลูก สลิโคเต้กับจันแดงอินเดียนะครับ สลับกัน ปลูกเสร็จเดี๋ยวเราจะ วางระบบน้ำนะครับ จะเดินท่อ พี อี นะครับ ให้สูงหน่อย แล้วก็เราจะเจาะ ไอ้หัวน้ำหยดนะครับ เราจะใช้หัวปรับ ปรับได้นะครับ ปรับเป็นหยดก็ได้นะครับ เราก็ปรับเป็น แปดทิศทางก็ได้นะครับ เราจะจ่อนะครับตรงหลุมเลย เสียบเข้าไป อย่างนี้นะฮะเราจะปรับประมาณนี้ ช่วงต้นต้นนี้ให้หยดหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันกระจายมากครับ คือน้ำเราจะปรับ ปรับให้มันออก แปดหัวก็ได้นะครับ แบบนี้ หรือไม่เราก็ทำให้มันหยดได้นะครับหยดประมาณนี้ก็ยังได้นะครับ เพื่อประหยัดน้ำ ถ้าแบบนี้ สิบห้า นาทีเนี่ย ก็น่าจะเป็นเป็นลิตรนะครับ เป็นลิตรเลย เกินลิตรแน่นอน แต่ก็ถ้ามัน เราก็สามารถปรับได้ครับ มันตันเราก็สามารถจะออกได้แบบ หัวแบบนี้มันดีตรงที่มันประหยัดน้ำได้ แล้วมันไปได้ไกล เราจะปรับช่วงช่วงแรกนี้ให้เป็นให้มันหยดนะครับ แล้วก็จะปล่อย เนี่ยแบบนี้ ประมาณนี้ฮะ
ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยั่งยื
ครับสวัสดีครับคุณปาล์มนะครับ
สวัสดีครับ
คุณปาล์มขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจคนรักป่านะครับที่เป็นผู้สร้างป่าในพื้นที่อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ตั้งใจมากนะครับเพราะดูจากการเลือกต้นไม้แล้วนะครับแล้วก็ลงทุนวางระบบน้ำด้วยแล้วก็ขุดเพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำจากที่ที่เราเราประเมินกันนะคะพื้นที่ต่ำกว่าจะได้ทำเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานพอสมควรนะตั้งแต่ที่เราคุยกันครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้แมคโครหลายคันด้วย
ก็มีแมคโครเสียด้วยครับ
ฮะ ครับก็ด้านหลังนี้จะเป็น ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเพราะที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับใช้สามแผง mono นะครับ mono ก็คือด้านล่างก็จะแสแสงแดดก็จะเข้าได้ด้วยแล้วก็แดดอ่อนก็สามารถที่จะเปิดน้ำได้นะครับก็จะเป็นปั๊มหอยสองนิ้วนะครับอัดขึ้นไปนะครับน้ำอาจจะยังเป็นน้ำโอวัลตินกาแฟอยู่นะเพราะมันเป็นมันเป็นดินทรายแต่ว่าข้อดีตรงนู้นนะครับเราเปิดน้ำจากเหมืองเข้ามาได้นะครับเราจะเติมเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
มานี่ก็จะเป็นบอลวาล์วแล้วก็ จะเป็นที่กรองทรายตัวนี้เราสามารถเปิด รางได้นะครับ เปิดพอเปิดรางปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี พวกตะกอนต่างๆพวกนี้นะครับ มันจะได้ไม่ไม่ไปอุดตัน ท่อน้ำหยดของเรา ประมาณนี้แล้วก็เราก็จะเดินเมนไปขวางเลยนะฮะจากนั้นเราก็จะเดิน พี อี วนนะครับที่ต้นไม้ นะครับคิดยังไงถึง คิดที่สร้างป่าครับ
ถ้าแรกเริ่มเลยก็เสียภาษีครับ เป็นที่ดินว่างเปล่า
อืม
แล้วก็ทีนี้อยากหาอะไรทำที่มันสามารถลดภาษีได้ครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าปลูกป่าดีที่สุด เพราะว่าดูแล้วก็คือปลูกแล้วก็คืออยู่ยาวเลย เราไม่ต้องกลับมาทำบ่อยๆครับ
ทำทุกปี
แล้วก็ตอนแรกก็ดูจะปลูกแต่
แล้ว
ต้นสัก
ครับ
เพราะว่าหาข้อมูลก็เจอแต่ต้นสักนะครับแล้วก็พอมาดูที่จริงๆก็คือน้ำท่วม
ครับ ครับ
แล้วก็ สักปลูกไม่ได้ครับ ก็เลยตอนแรกก็ยกเลิกไป
ฮะ
แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เออจริงๆมีต้นไม้หลายต้นที่ปลูกได้ครับ
ครับ
ครับ ก็เลยมา
เลือกหลายรอบเหมือนกัน
ใช่ครับ
เลือกหลายรอบแล้วก็เป็นคนเลือกเองด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับมีต้นไม้ที่ปราบเซียนสำหรับคนรักป่าเลยเพราะมันหายาก
ครับ
<laughs> หายากแต่ก็หาได้เกือบครบทุกอย่างเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีต้นไม้มูลค่าสูงนะผมปลูกอยู่ช่วงนี้นะครับมีจันแดงมีซิลิโคเต้นะครับอยู่แปลงนี้นะครับแล้วก็มีพาราเซนโตสนะครับที่ใหม่ๆเลยนะครับระบบน้ำของเราเนี่ยก็คือตอนนี้ กี่โมงละ
ประมาณห้าโมง
เราตั้ง timer ไว้ประมาณเท่าไหร่
แต่ถ้าจะให้ดีคือถ้าให้แดดมันมันจัดหน่อยก็ตอนสี่โมง
สี่โมง
ช่วงเช้ากับสี่โมง แปดโมงกับ สี่โมงเย็น
แปดโมงเช้ากับสี่โมงเย็นสักกี่นาทีครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงดีกว่า
ถึงชั่วโมงนึง
อ่าครึ่งชั่วโมง
อันนี้ก็จะเป็นชุดอินเวอร์เตอร์ของปั๊มนะฮะแล้วก็ จะมีเบรกเกอร์แล้วก็มี กันฟ้าผ่า นะฮะอันที่เสริมขึ้นมาก็คือของของแปลงนี้ก็คือมี timer switch นะครับ
อ้าวเปิดแล้ว
อ่าจะเห็นได้ว่าเป็นเลขศูนย์นะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่า นี่ตอนนี้แดดมันขึ้นอยู่ประมาณแรงดันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าโวลต์แล้วก็วัตต์นะครับ ก็จะต่ำหน่อยเพราะมันเป็นช่วงเย็นแดดอ่อนแล้วประมาณตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกวัตต์นะครับ
อ่า
ก็ก็ยังทำงานนะฮะปกติแผงเราเออ
ถ้าเป็นแผงรุ่นเก่า
ใช่ยังไม่ทำมาแล้ว
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วครับ
เดี๋ยวก็จะน้อยมากแล้ว
ครับ แต่แผงของเรานี่ก็ แสงน้อยก็ยังทำงานแต่ก็ อาจจะเบาหน่อยนะครับ
แปลงนี้ก็คือ เรามีดินใบไม้เรามาปลูกด้วยเพราะว่า ดินตรงนี้เราเอาขึ้นมาจากร่องเนี่ยมันก็จะเป็นดินทราย ซะส่วนใหญ่เลยนะครับตรงนี้เป็นดินทรายเลยนะครับแข็งมากขุดแทบไม่เข้าเลยครับ แล้วก็เราก็เลยใช้ เป็นน้ำหยดแบบนี้ครับ ถ้าเราเปิดมันก็จะจะไหลแรงนะครับแต่ปลายๆจะไม่จะไม่ค่อยออกนะครับเราก็จะปรับให้มันเหมาะสมนะ ประมาณนี้เพียงพอต่อต้นไม้ของเรานะครับ ตัวที่สองเนี่ยน้ำไม่หยดนะครับ เราก็
เครื่องก็ยังทำงานแต่เป็น
ปรับนะครับ
โฮล
เราจะปรับให้แค่น้ำเนี่ยหยดลงแค่ตุ้มต้นไม้เท่านั้นนะครับ เพื่อ หนึ่งก็คือเราประหยัดน้ำสอง เราจะป้องกันไม่ให้
ครับ
หญ้าขึ้นนะครับตามบริเวณนี้ครับก็จะช่วยได้ ตอนนี้ก็หยดทุก ทุกหัวเลยนะครับหยดประมาณนี้เพียงพอเลยครับถ้าสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีเนี่ยชุ่มแน่นอน ก็เลือกเองนะฮะนี่คือเป็นต้นอินจัน นะครับ
ครับ
อ่าอินจัน มั่งมีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นจิกน้ำแล้วก็ ยางนานะครับ ปกติเนี่ย ถ้าแปลงเล็กๆแบบนี้ครับบางทีเราก็มาแนะนำแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ปลูกเองนะครับแต่ว่า แปลงนี้ที่ตั้งใจมาก็คือหนึ่งความตั้งใจของคุณปาล์มเนี่ยที่อยากทำจริงๆนะครับเราเห็นความตั้งใจเราก็เราก็เลยมานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็เป็นคนเมืองจริงๆเป็นคนที่ ที่นี่ใช่ไหมฮะ เกิดอุทัย
อ๋อเกิดเกิดที่กรุงเทพครับแล้วก็
อ๋อ
แต่ว่าพ่อแม่ แม่เป็นคนอุทัยครับพ่อบุรีรัมย์ครับ
อ๋อ
ทำงานอยู่ชลบุรีครับ
ปะทุกวันนี้ก็ยังอยู่ชลบุรี อยู่ทำงานอยู่กรุงเทพชลบุรีนี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ก็กี่วันมาที่นี่ทีครับ
ก็คาดว่าจะสองอาทิตย์มาทีครับ
สองอาทิตย์มาทีหนึ่งแต่ก็ ก็มีการแอบแอบดูด้วยนะครับมีการติดกล้องวงจรปิดตรงนี้โดยใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ work มากนะฮะเราก็สามารถดู real time ได้เลยนะครับว่าต้นไม้เราเป็นยังไงปีนี้ร้อนครับแล้วก็ ปริมาณน้ำฝนก็จะน้อยลง แต่แปลงนี้ไม่กลัวเลยครับ เพราะมีเหมืองเปิดน้ำออกมาตรงนี้ สวยงามนะแปลงนี้ แล้วคิดว่าเห็นบอกว่า อนาคตเราอยากใช้ไม้เขา ห่างกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง ก็วางแผนที่จะขุดล้อมออก
ครับ
อืมขุดล้อมออก ก็นะล้อมได้ออกออกได้ทุกต้นครับ หรือจะไว้ได้ทุกต้นเพราะทุกต้นดีหมดเลยที่เอามา ฮะ
ครับ
คือตอนนี้ทำงานอยู่เนี่ย คืออยู่ชลบุรีเนี่ยทำอะไรครับ
อ๋อก็ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ
อ๋อ
ทำชิ้นส่วนรถยนต์ครับ
โอ้โห โบนัสดีด้วย
ฉีด ฉีดพลาสติกครับ
ครับ คิดว่าอีกกี่ปีจะเกษียณฮะ หรือยังไม่มีวางแผนการ การเกษียณเลย
ก็ยังยังไม่ได้วางแผนเลยนะครับแต่ว่าปลูกต้นไม้ไว้ก่อนครับ
ดีมากครับ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่นะครับ
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดฝรั่งเอ่อฝรั่งอันนี้เขาห้ามมันก็คือหนึ่งทำห้ามถามว่าทำงานอะไร อายุเท่าไหร่ อันนี้เราถามหมดเลย
อ๋อครับถามได้ครับ
ถามเพราะเราอยากจะรู้ว่า อายุสามสิบเจ็ดปลูกต้นไม้ไว้ ถ้าเกษียณเนี่ย อีก
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบสามปี
ครับ
ต้นไม้โตมากแล้วครับ โตแล้วแล้วก็สามารถมาอยู่วางแผนมาอยู่ได้เลยนะครับ แปลงนี้ สวย ถ้าเป็น สามารถที่จะทำบ้านต้นไม้ข้ามไปฝั่งนู้นได้นะครับ ก็เป็นแหล่ง เป็น comfort zone เป็นที่ปลอดภัยเป็นที่พักผ่อนในอนาคต ยังมีเวลาคิดอีก หลายปีมากว่าเราจะทำอะไรตรงนี้ครับ
ครับ
ฮะมีอะไรบอก เอฟ ซี คนรักป่าแล้วก็เพื่อนๆ ที่กำลังสนใจกำลังตัดสินใจลังเลอยู่ เพราะว่า เรามาช่วยกัน ทำให้โลกลดโลกร้อนลงนะครับโดยการปลูกต้นไม้นี่แหละนะครับ
ก็ปลูกวันนี้โตวันนี้ครับ
อ่า
<chuckles>
จริงจริงจริง
ครับ
เราก็บอกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปลูกเดี๋ยวค่อยปลูกเดี๋ยวค่อยทำเวลาก็ผ่านไป
ครับ
บางทีอายุเกษียณแล้วค่อยมาปลูก ถามว่าทันไหมทันนะครับท่านที่กำลังจะใกล้เกษียณมาปลูกหรือตอนนี้ปลูกตอนนี้เลยนะครับก็ ไม่ต้องรอเวลานะครับไม่ต้องรอเวลาให้อายุหกสิบแล้วค่อยปลูกนะครับปลูกได้เลยนะครับตอนนี้จะเป็นสาทรนะครับ สาทรสลับจิกน้ำนะครับแล้วก็จะมียางนา พยุงไหหลำ นะฮะ แบบนี้ดีครับเพราะว่าหญ้าเขาจะไม่ขึ้น อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือการปลูกต้นไม้เนี่ย ผมว่าเป็นการลงทุนที่ที่คุ้มค่าแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราลงทุนอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นการสร้างสังหา การสร้างบ้านขายหรืออะไรพวกนี้ ผมว่า ลงทุนน้อยกว่า ที่หนึ่งนะครับน้อยแล้วก็มูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ จากสิบปีเนี่ยต้นไม้เราอาจจะต้นละ หลักหมื่นหลักแสนก็เป็นไปได้บางต้นนะครับแถวนู้นนะหลักล้านแน่นอน นะ
<chuckles> ครับ
หลักล้าน เพราะว่าอย่างต้นไม้ อย่างพยุงเนี่ยตอนนี้กิโลละแปดร้อยนะครับพยุงไทย
อืม
แต่จันแดงอินเดียเนี่ยตอนนี้ กิโลละ หนึ่งหมื่นบาท
อืม
อย่างซิลิโคเต้เนี่ยครับเป็นไม้ที่เขาทำ ทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงแล้วก็ทำกีตาร์โปร่งนะครับ ไม้สีดำ ดอกสวย การดูแลหญ้า นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนตอนนี้หญ้ายังไม่ค่อยขึ้นมากสักพักถ้าฝนตกมาเนี่ยหญ้ามันจะกระจายได้เร็ว อยากให้ดูแลเรื่องหญ้า ให้ด้วยครับ หาเวลามา ไม่ไม่ต้องเอาออกหมดหรอกก็ได้นะครับก็คือเอาออก รอบๆรอบๆเขานิดหน่อยนะครับแล้วก็ ดูเรื่องเถาวัลย์ที่มันจะมาพันนะฮะแค่นั้นเอง
ครับ
ดูแค่ปีแรกครับดูช่วงปีปีแรกๆพอต้นไม้เราโตมันก็ หญ้ามันก็จะสู้ไม่ได้ละสู้ต้นไม้เราไม่ได้
จริงๆผมเข้ามาคือมืดตึ๊บเลยอะ
ก็ยังมองเห็น มันอยู่โหมด auto อยู่ อยู่โหมด auto ป่ะ ทีนี้ทำงานนะฮะ
คนรักป่า ป่า รักคน